เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ Mr. Black Heart Dragon นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิว mod ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ก็ part ที่แล้วก็รีวิววิธีทำไดโนเสาร์แล้วก็วิธีทำไฮบริดไป ก็ แล้วก็รีวิวของบางอย่างไป ก็วันนี้ก็จะมา พาดูไดโนเสาร์ทั้งหมดในของ mod นี้นะครับ ก็แต่ว่าอันนี้จะเป็น 40 ตัวแรกก็มันมี 80 ตัวก็จะ อธิบายแค่40 ตัวแรกก็ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยกันแล้วกันตัวแรกที่ ก็จะมีกระตุกอยู่บางช่วงก็ช่างมันไม่เป็นไรแล้วครับ ก็นี่แหละมันกระตุกอยู่บางช่วงก็ ช่างมัน ก็ตัวแรกที่จะมาให้ดูก็คือ อาชิโลเบเตอร์นะครับ ก็ ใน ก็อันนี้จะเป็น raptor นะฮะ ก็คล้ายๆ raptor ก็ จะเป็น raptor ในภาค 3 นะฮะ ก็พวกนี้ก็อยู่เป็นฝูง ก็ตัวเมียเป็นหัวหน้าฝูง ก็ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็เคยเห็นกันอยู่ใช่ไหมล่ะในภาค 3 อะ ที่แม่งไล่ล่าพระเอกก็ นี่แหละไอพวกบาร์นี่แหละ ก็ดูตัวต่อไป เลยแล้วกัน นะ เนาะ เนาะ อ๋อ เลือดพุ่น เลือด raptor ทุกตัวก็จะเป็นเลือด 40 นะครับ ก็ ตีก็ตีแรงแหละ ก็ตัวนี้จะเป็นปลาปากจระเข้ก็ปลาจระเข้แหละ ปลาจระเข้ ก็อันนี้จะเป็นตัวผู้นะฮะ ก็ตัวเมียก็ตัวใหญ่กว่านะฮะ ก็เลือดพวกนี้ก็จะมีเลือดอยู่ 10 ก็ช่างมันเถอะ ก็เดี๋ยวมันก็ตาย ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอัลโลซอรัส ก็ อยู่ในภาค World Fallen Kingdom นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นสีของ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อัลโลของมอดนี้จะมีอยู่ ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะมีอยู่2สี ตัวเมียก็จะน่าจะมีสีเดียวมั้ง จำไม่ได้ละ ก็จะพยายามเสกให้ได้สี นี่ไงได้ละ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบในหนังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ น่าจะคิดขึ้นมาเองมั้ง ไม่รู้สิ อันนี้จะเป็นสีของ ตัวเมียนะครับ อ๋อ ใช่ อันนี้เป็นสีคู่กับไอ้สีน้ำตาลนะฮะ สีของตัวเมียจริงๆก็ถ้าเป็นในหนังก็ ไหนวะ นี่ไง นี่ไง เจอละ เจอละ นี่ อันนี้คือสีของตัวเมียในหนังนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะฆ่า มัน เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะฮะ เดี๋ยวจะเหลือไว้ ไม่เหลือเลยดีกว่า นี่ไม่เหลือเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะทำให้แหลกก็จะเคลียร์ของไว้นะครับ มันเยอะ ส่วนตัวเล็กนี่ก็ปล่อยไปเถอะ ให้มันตามทางมัน ก็อโลซาร่าก็ปล่อยผ่านไป ตัวต่อไปก็จะเป็น อัลวาเลส ซอรัสนะฮะ ก็จะเป็นสัตว์กินเนื้ออีก น่าจะเป็นสัตว์กินเนื้ออีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็หน้าตาคล้ายนก ก็นี่แหละ ก็สีตัวผู้ตัวเมียก็จำกันเองนะฮะ ก็จะไม่บอกแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า แอมโมไนท์นะ ก็สีตัวผู้ตัวเมียก็ต่างกันนะฮะ ก็นี่แหละ สีตัวผู้ตัวเมีย ก็ อันนี้ก็ตัวผู้ อันนี้ก็ตัวเมียนะฮะ ก็ตัวต่อไปก็เป็น แองคิโลซอรัส หรือแองกี้ก็ตัวเต่า หน้าตาคล้ายเต่า ก็นี่แหละ หน้าตาอย่างนี้ ก็สีก็สวย ก็แอนิเมชันก็มีทุกตัวนะฮะ ก็ วันนี้เป็นเพิ่งมาเดือนพฤศจิกาวันที่ 26 นะฮะ ก็ ผมก็ไม่ได้โหลดตอนนั้นแล้วผมเพิ่งรู้เมื่อต้นเดือนธันวานี่แหละ เพิ่งได้เห็น ก็ นี่คือสีของพวกมันนะฮะ ตัวต่อไปก็เอาเป็นอแพตโตซอรัส เป็น คอยาวในภาคเวอร์นะฮะ ก็จะรีวิวไม่รีวิวอะไรมาก เอาเป็นเร็วๆแล้วกัน จะได้ไปอัดคลิปต่อไปเลย ก็นี่คือเป็นตัวผู้ตัวเมียก็นั้นตัวผู้อันนี้ตัวเมียนะฮะ ก็ตัวต่อไปเลยแล้วกัน ตัวต่อไปก็จะเป็นแบเรโอนิกนะฮะ ก็เป็นจริงในภาคเวอร์มันมีอยู่ มันในภาคเวอร์ไอ้นั่นอะ เวอร์ Fallen Kingdom อะมันไม่ใช่สีนี้นะ มันเป็นอีกสีหนึ่ง แต่ จริงๆ อันนี้เป็นเหมือนคอนเซปต์ก่อนที่จะมีของในภาค World Fallen Kingdom นะฮะ ก็นี่แหละ ก็ดูตัวต่อไปเลยดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นกบนะ ใครกลัวก็ ช่างมันนะ ก็มีแอนิเมชันทุกตัวนะฮะ ก็ไป ดูตัวต่อไป ไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่านะฮะ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็น บลูนะฮะ ก็ แรปเตอร์ สี่พี่น้องแรปเตอร์นะฮะ ก็พวกตัวผู้ตัวเมียของบูมันไม่ได้สำคัญอะไรมากนะฮะ มันก็สีเดียวกันหมด ก็ไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปก็จะเป็น Brachiosaurus ก็คอยาว ปลาคอยาวนะฮะ ก็ตัวผู้ตัวเมียก็น่าจะรู้อยู่เนาะ แต่ frame rate ก็ตกจังเลย ดูตัวต่อไปเลยว่า ตัวต่อไปก็จะชื่อว่า คาชาโลดอนโทซอรัสนะฮะ ก็นี่แหละ จะเรียกคาคาโลดอนก็ได้นะฮะ แต่เรียกคาชาโลดอนผมถนัดกว่าก็ช่างมัน นี่เป็นสีของตัวผู้นะฮะ สีตัวเมียก็จะเป็นสีดำทะมึน เท่ดี ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ ช่างมันแล้วกัน ก็ตัวผู้ตัวอันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวเมียนะฮะ ก็ หน้าตา หล่อเท่ เท่ทั้งคู่ โอ้ย frame rate ก็ตกจังเลย ฮัลโหล frame rate มันก็ขึ้น200นะ ทำไมแม่ง <laughs> โอ้ย มอนมันเริ่มเยอะไง มันเริ่มแหลก ก็ช่างมัน คอมไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอยู่ละ ก็ดูตัวต่อไปก็ ตัวต่อไปก็จะชื่อ คีลาแดกทิลัส ก็ ผมไม่ได้กระแดะนะครับ ผมพูดเอง ก็อันนี้ก็จะเป็นอยู่ใน 1.10 ใน 1.7.10 ก็จะมีอยู่นะฮะตัวนี้ ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้อีกตัวหนึ่งก็ ตัวเมียก็หน้าตาอย่างนี้นะผมชอบสีตัวผู้มากกว่า สีตัวผู้มันสวยกว่า ก็หน้าตาอย่างนี้แหละ ช่างมัน ช่างมันก็ไปดูตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปก็จะเป็น ซิลาโทซอรัส ไอตัวนี้ที่มันมาดมอึในภาค3ก็ ช่างมัน ก็ นั่นคือสีตัวผู้ อันนี้คือสีตัวเมียนะฮะ สีตัวเมียก็จะดูสวยกว่าตัวผู้นะครับ ก็เท่ดี ก็ตัวนี้เลือดมีอยู่15เอง เอ้ย มีอยู่25เอง เอ้ย 30ดิ ก็เป็นตัวที่เลือดน้อยมากเลยนะ ก็ตัวต่อไปก็เป็นชาลีก็ ไม่สำคัญอะมันเพศมันไม่สำคัญอยู่แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัว ก็เป็นสีพี่น้องแรปเตอร์ในข้อเดียวกันนะครับ กับบูก็อันนี้จะเป็นชาลีก็สีก็สวยอยู่ ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบเลย ไปดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นแคสโมซอรัสก็ เป็นสามเขาอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ ตัวผู้ก็จะสีประมาณนี้ ส่วนตัวเมียก็จะสีแบบนี้นะฮะ ก็มีแอนิเมชันทุกตัวก็ช่างมัน มันก็คาบแล้วทุกตัวจะเป็นพวกตัวเล็กๆ ที่ไม่ใช่คอมปี นะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็น่าจะมีอยู่ใน ของ Jurassic Park 1.7.10 อยู่นะครับ ก็ ตัวนี้มีชื่อว่าชิเลชิเลโซชิชิเล ชิเล ชิว ชิชิเลซอรัสชิเลซอรัสนั่นแหละชิวซอรัสเรียกชิวซอรัสดีกว่า ไม่อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยก็ช่างมันเถอะ ก็ไปดูเซตต่อไปเลยดีกว่า เซตต่อไปก็จะเริ่มต้นมาด้วย ตัวที่เรียกว่าซีลาแคนซีลาแคนไม่มีแคนทัส ซีลาแคนนะครับ ก็เป็นปลาทะเลน้ำลึกในสมัยก่อน ตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็แต่ว่ามีน้อยมาก ก็มันอยู่ใต้ทะเลลึกก็ น่าจะมี insert ใส่อยู่มั้ง ใช่ น่าจะมี insert ใส่อยู่ เดี๋ยวอาจจะหา insert ใส่ทุกตัวเลยแล้วกัน ก็โอเค ก็ไปดูตัวต่อไปเลยว่า ตัวต่อไปก็จะเป็น ซีลูลัสนะครับ ก็เป็นคล้ายๆทูดอน ก็อันนี้คือสีของตัวผู้ อันนี้คือสีของตัวเมียนะครับ ก็เป็นก็สวยนะ ต่อไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า ตัวต่อมาก็จะเป็นคอมซอกนาทัสหรือไอคอมปีบ้านะฮะ มันมีหลายสีก็นั่นแหละ ก็ต้องเสกหลายตัวนะ ดูสีมัน สีมัน สีปวดตามากเลย เฮ้ย เฮ้ย ฟังไปฟังมาเสียงได้เอามาจากภาค2เลยนี่น่ะ เฮ้ย สวย สวยสิ สวยอยู่ โอเค ไปดูตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นโคลิโทซอรัสก็จะเป็นไดโนเสาร์มาจากภาค3นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาคของภาค3ให้ดูแล้วกันนะ ก็นั่นแหละ เอฟเฟกต์ไม่ปิ๊งไม่มีเพราะว่าหาไม่ได้ ถ้าใครรู้ว่าเอฟเฟกต์หาอะไรหาไงก็ส่งมาในคอมเมนต์ด้วยแล้วกัน ผมยังเป็นมือใหม่อยู่ดี ก็นี่ ก็ นี่แหละ หน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวใส่ insert ทุกตัวแหละ นั่นแหละ ก็ไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็น ลูกอ๊อด มันคือลูกออส ใช่ มันคือลูกออส ก็ มันก็ลูกออสอะ แป๊บนึงขออ่านชื่อก่อน คาซิกิลีนัสนะครับ แคซิสกิลินัสแคซิกิลินัส กิลินัสใช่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  ใช่ใช่ใช่อ่านอย่างงี้น่าจะอ่านอย่างงี้ ไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า ก็เป็นลูกออส ก็เมื่อกี้ก็เป็นลูกออสแหละ ใครลูกออสนี่อันนี้เดลต้า สี่พี่น้องแรปเตอร์ ในคอกเดียวกันก็ นี่คือเดลต้านะครับ สีก็จะเป็นสีฟ้าอมเขียวนะฮะ ก็ ดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปก็จะชื่อว่าไดโลโฟซอรัส ดิโลแหละ โอเค ดิโลก็เนี่ยแหละ ก็ตัวผู้จะเป็นคางสีแดง ส่วนตัวเมียก็ จะ คางสีเนื้อนะฮะ แล้วก็ ตัวผู้หลังมันจะสีดำ ส่วนตัวเมียหลังก็จะสีน้ำตาลนะฮะ ก็สวย สวยมากด้วย พ่นพิษด้วยมั้ง ดูท่าแล้วจะพ่นพิษด้วย ไม่แน่ใจ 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 ก็ดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นไดโมโฟดอนนะฮะ ก็จะมาจากภาคเวอร์นะฮะ ก็ ไอ้น้องหน้าตาคล้ายทีเล็กอะไดโมโฟดอน ก็นี่แหละ ดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นดิโพคาลัสนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ก็ ใครเล่นอาร์ก็น่าจะรู้จักอยู่แหละ ตัวที่มันให้ออกซิเจนนะฮะ เดี๋ยว insert ขึ้นมาแล้วกัน ก็ ไม่ต้องมีปิ๊ง เพราะหาไม่ได้จริงๆ ก็ เดี๋ยว นี่แหละ ก็หน้าตาอย่างนี้นี่แหละ ก็คล้ายๆ ก็จะเหมือนจะเป็นซาลามันเดอร์ยักษ์นะครับ ก็ ไปดู ก็หมดเซตนี้แล้วก็ไปดูเซตต่อไปเลยดีกว่า ก็มาเซตต่อไปเลยดีกว่านะฮะ ก็ เซตต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวขอ ค่าไอเทม ขอเคลียร์ไอเทมในโลกก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะแลกเกินไป โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นโดโดนะฮะ ก็ บักโดโด ก็โดโด มัน <laughs> คือโดโด ก็ช่างมัน ก็ไปดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปก็เป็นเดนอทัสนะฮะ เดนอตัส ก็เป็นคอยาว สายพันธุ์หนึ่งนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ตัวผู้ตัวเมียก็ตัวผู้จะสีเข้มกว่าตัวเมียนะฮะ ก็ รู้ๆกันอยู่เนาะ ก็ ไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปก็จะเป็น Dunkleosteus นะครับ ก็จะเป็น ปลาหัวหิน ในอาร์คที่เขาเรียกกันนะครับ ก็ นี่แหละ ตัวผู้ก็จะเป็นสีส้มๆ สีแดงส้ม ส่วนตัวเมียก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ ก็สวยไปนะฮะ ก็นี่ตัวสุดท้าย ในข้อของแรปเตอร์สีพี่น้องละ นี่เดลต้านะฮะ ไม่ใช่อะไรวะ เอ็กโค เอ็กโค เอ็กโคก็จะเป็นเหมือนจะเป็นน้องเล็กสุดมั้ง ไม่เดลต้าน้องเล็กสุด ใช่ใช่ เดลต้าน้องเล็กสุด ก็เอ็กโคนี่ก็ จะแย่งจ่าฝูงกระบูบ่อยๆ มั้ง หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ก็นี่แหละ ก็สวยนะครับ มันก็แดกทุกตัวเลยเนาะ เออช่างมันเถอะ ก็ เลี้ยงรวมกับพวกบูได้นะฮะ ก็แนะนำให้เลี้ยงนะฮะ แต่ผมยังไม่รู้วิธีสร้างก็ช่างมัน ตัวต่อมาก็คือ เอ็ดมอนโตซาลัสก็ฮะ ก็เป็นเสาปักเป็ดอีกตัวหนึ่ง นะฮะ ก็นั้นจะเป็นตัวผู้สีนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะฮะ ก็นั่นแหละ ไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปก็จะเป็นกัลลิมิมัสนะฮะ ก็อันนี้คือสีของตัวผู้ก็ หน้าก็มัน เหมือนไก่เลย อ่ะ นี่ก็สีตัว อ๋อ นี่ ตัวเมียก็จะเป็นสีประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็น น้ำตาลทั้งตัว ส่วนตัวผู้ก็จะ ตรงหัวก็จะเป็นสีขาวนะครับ ก็ไปดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อมานั่นก็คือเป็นหนึ่งในตัวโชว์หลักของวันนี้เลยก็คือ ไจแกนโนโตซอรัสนะฮะ ก็ นี่คือสีของตัวผู้นะฮะ ก็จะหน้าตาอย่างนี้ก็เท่มาก ไปตีกับตัวอะไรวะนะ ตัวอะไรวะ อ๋อ คอมปี้ นี่คือสีของตัวผู้ และนี่คือสีของตัวเมียนะฮะ ตัวเมียก็จะสีอ่อนกว่าตัวผู้นะฮะ ก็ประมาณนี้ก็ ตัวต่อไปเลยดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นไดโนเสาร์จากประเทศจีนนะครับ ก็ชื่อกวนหลง ก็นี่คือสีของตัวผู้นะฮะ ก็จะเป็นสีออกเขียวน้ำตา เขียวเขียวเขียวขี้ม้า เออใช่ เขียวขี้ม้า แล้วก็ ตัวเมียก็จะเป็นสีแดงดำแดงแดงดำนั่นแหละ ก็ สวยมากนะฮะ เป็นหนึ่งในตัวที่สวยมากเลย อ่ะ มาดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นเฮเรลาซอรัสก็ ตัวนี้ก็มีอยู่ใน 1.7.10 อยู่นะฮะ ก็ตัวผู้ก็จะมีตัวลำตัวสีแดง ตรงปากก็จะเป็นสีฟ้านะฮะ ส่วนตัวเมียก็จะเป็นประมาณนี้ ก็แดงทั้งตัวนะฮะ ก็ตรงปากจะเป็นสีเขียว ไม่สีเหลืองเหลืองเหลืองใช่ ก็หมดสำหรับเซตนี้แหละ ก็ไปดูสีตัวสุดท้ายของวันของ part นี้เลยแล้วกันนะ ก็ไปดูกันเลย สีตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ ตัวแรกไฮยีโนดอนนะฮะ เป็นไฮยีน่านะ เป็นไฮยีน่าดึกดำบรรพ์นะ ก็ ตัวผู้จะประมาณนี้ ตัวผู้ก็จะมีแถบสีขาวข้างหลังนะฮะ ก็จะประมาณนั้นนะฮะ ก็พวกนี้ก็ล่ากันเป็นฝูง ก็น่ากลัวอยู่ ตัวนี้น่าตัวเมียน่าจะเป็นหัวหน้าฝูงหรือตัวผู้ น่าจะเป็นตัวผู้มากกว่าเนาะ ก็ตัวต่อไปก็จะเป็นฮิปซิโลโฟดอน ก็มีในนั่น มีใน 1.7.10 อยู่ ก็ insert เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะฮะ ตัวเมียก็จะเป็นสีแบบนี้ ตัวผู้ก็จะเป็นมีแถบสีขาวตรงหางนะฮะ ก็ โอ้ช่างมันเถอะครับ ไปดู key หลักของวันนี้เลยดีกว่า ไป key หลักของวันนี้ก็คือ Indominus และ Indoraptor นะฮะ ก็ คลิปก็จะมีพวก น่าจะมีคาชาโลดอนโท กิก้า เฮเรลา เดี๋ยวลงตัวไหนก็ลงเองแหละ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวลงตัวไหนก็ลง ก็ตัว อินดอร์ไมนัสน่าก็น่าจะเห็นใน part ที่แล้วก็นั่นแหละ ก็อยู่ตรงนั้นก็ปล่อยมันอยู่กับทีเล็กไป ก็มันไม่ยอมกินข้าวก็ต้องเอาพวกไดโนเสาร์ให้มันกินก็มันน่าจะเบื่อ ก็เหมือนคนอ่ะ เดี๋ยวมันก็เบื่อ เนาะ เบื่อใคร <laughs> ช่างมันก็อันนี้จะเป็นตัวผู้นะฮะ ก็ตัวผู้ตัวเมียมันไม่ถูกกันนะฮะ ก็ ทำไมมึงช่วยล่ากันวะ เฮ้ยอย่าทำให้กูหน้าแตก มึงกัดกัน นั่นแหละ สวย ทำไมมันตีแรงอย่างวะ 30 เข้า 38 เลยเหรอ แรงอย่างวะ ติดเลือดไหลเหรอ อ๋อเลือดไหลเหรอ เฮ้ยมี bleeding ด้วยเหรอ เฮ้ยไม่รู้เลยนะ เฮ้ยมีติด bleeding ด้วยเว้ย ระบบดีเฮ้ย ไข่แม่งมากัดเครื่องบินวะ อ๋อบัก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 เอาบักบักบัก อะไรวะ บักเฉย อี บักไปแล้วช่างมัน ก็ตัวผู้ตัวเมียก็นั่นแหละก็ตัวผู้สีดำตัวเมียสีขาวนะฮะ ก็เป็นตัวที่สวยมากก็ดูตัวต่อไป Indoraptor นะครับก็ ลูกผสมระหว่าง Indominus Rex และ Raptor ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมก็ทำให้ฉลาดมากกว่าเดิมแล้วก็ แม่งแดกหัวคนหนักกว่าเดิม ก็ นี่ตัวสีดำก็จะมีแถบสีเหลืองอยู่ก็ตัวผู้ก็จะมีแถบสีเหลืองอยู่นะครับ และเป็นตัวสีดำส่วนตัวเมียก็จะเป็นตัวสีขาวมีแถบสีฟ้าเหมือนบลูนะฮะ ก็ เป็น หนึ่งในตัวที่ผมชอบมากเลย เดี๋ยวปกคลิปก็จะเอาตัวสีขาวไปลงนั่นแหละ นั่นแหละ ก็ เดี๋ยวก็หมด น่าจะหมดแล้วปะ ใช่หมดแล้วหมดแล้ว ก็หมด สำหรับ 40 ตัวแรกของ Jurassic World Reborn นะฮะ ก็เดี๋ยว part ต่อไปจะมารีวิว พวก นี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวก็ วันนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนถึงตอนสุดท้ายใน 25 นาทีกว่าๆมั้งนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราได้เดินหน้าต่อไป และ จะได้ อาจจะได้คลิปดีๆมาลงบ้างนะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ เดี๋ยว แต่คลิปนี้เสร็จก็อาจจะอัพคลิปต่อไปเลยก็ได้ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดี